มาถักสลับสีไหมแบบไม่ตัดกันนะคะ อันนี้ก็ถักเป็นลายดอกเนาะ 1 2 3 4หลักนี้จะสลับสีแล้วนะคะ วิธีสลับสีไหมคงจะทำแบบนี้นะ แทงเข็มดึงขึ้นแบบนี้ ยังไม่ปลดนะคะ แล้วก็จะเอาเส้นที่เราถักสีเขียวมาไว้ด้านหน้า แล้วก็เอาสีครีม สลับมาจับแทน แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงที่เราได้สีเขียวก็จะเป็น4หลัก ดึง แล้วก็ถักตรงนี้มาเหมือนกันเลย เอาสีเขียวไว้ด้านล่างของเขานะคะ เราก็จะถักมาแบบนี้ ตรงนี้เราจะสลับสีแล้วนะ เราก็จะควักขึ้นมา เหลือไว้ที่เข็ม2หลัก แล้วก็เอาสีครีมมาไว้ด้านหน้า เอาสีเขียวกลับมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้ แล้วก็ดึงให้มันเท่ากัน นี่เราก็ถัก X ต่อเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะเนียน ทั้งด้านในด้านนอก อันนี้เป็นไหมเชือกล่มนะคะที่กวางใช้ ทรงสวยมาก